หรือว่ามีอยู่บ่ คันมีก็พอเอาไปปัวได้แล้วเด้เพิ่นน่ะ จักหน่อยก็ลืมฮอดชื่อเจ้าของพุ้นแล้วบาดนี้ พระพุทธเจ้าว่าบ้านเกิด ถิ่นเกิด สอง ที่บวช โกนผมห่มจีวร เกสะมัสสุงโอหาเรตัพพัง โกนผม ปลงผม โกนหนวด ห่มผ้ากาสาวะ ณ ที่ใดกับอุปัชฌาย์อาจารย์จะจำ มีอยู่บ่ผู้บ่จื่ออุปัชฌาย์เจ้าของอยู่นี่ เพิ่นเจ้าของบวช คันบ่มีก็เอาไปพุ้นเด้ ขอนแก่นเด้ คันซั่นก็ศรีมหาโพธิ์ได้แล้วได้ ลืมฮอดวัดบ่อนบวช ฮอดอุปัชฌาย์นี่ก็ได้ สาม ที่พระมหากษัตริย์ได้ปราบดาภิเษก ได้ชนะศัตรู ฆ่าศึกศัตรูดัสกร อย่างที่พระนเรศวรมหาราชตัดคอพระมหาอุปราชา ในสงครามยุทธหัตถีที่หนองสาหร่าย ลาวบ่ลืมจักเทื่อ หันฮอดมื้อลาวตาย ลืมอยู่ได รบกันจนสิล้มสิตาย ตัดคอกันขาดอยู่บ่อนหั้น จื่อฮอดมื้อตาย อันสุดท้าย สถานที่ใดแห่งแรก ที่ผู้บำเพ็ญเพียรทางจิต ได้พบปรากฏการณ์แปลกประหลาดของจิตครั้งแรก ได้พบปรากฏการณ์แห่งธรรมอันเกิดจากสมาธิครั้งแรก ที่นั้นเขาจะจำไปจนถึงวันตาย ผมยังจื่ออยู่นี่ มันมาจักปีแล้วนี่ อันหกตัวอันนั้น คันเอามาเว้านี่ ซุมผีบ้าหมู่นี่เพิ่นจะไปหาซื้อเลขใหม่ก็มีในบาดนี้ <laughs> เพิ่นว่าเป็นแนว อดเอา ปานนั้นยังสิอดบ่ได้อยู่ โอ้ย อยากบอกเว้ยบาดนี้เว้ย เทื่อมันแม่นอีหลีว่าซั่น มันคือเห็นคักเห็นแน่แท้ อยากบอกเด้ เห็นผู้ใดมานั่นยังยิบแยบแยบ เพิ่นอยากบอกเขา อดเอา อดเอา พอหวยออก เราก็นั่งดักฟังเขาคุยกัน เขามาจังหัน โอ้ย ว่าซั่น อีตาเพ็ง ตาเพ็งเป็นคนตาเดียว เว้าดังกว่าหมู่ 10 คนมาเนี่ยได้ยินแต่เสียงเฒ่าเพ็งผู้เดียว ฮ้องว่ากากมา มาวัด ซื้อโตนั้น มันไปออกโตนั้น คันมันขึ้นไปอีกโตหนึ่งถึก ลาวว่า เขาก็ถามว่ามันออกตัวใด ลาวก็เว้าไป โอ้ มันแม่นเบิดเว้ย มันถูกหมดเลยที่เราเห็นทั้งหกตัวนั้น ทีนี้ก็นึกกลัวมัน โอ้ย อย่ามาอีกเด้อ เทื่อหน้าเนี่ย ย้านมันอดบ่ได้ มันอยากไปบอกพี่บอกน้องคนทุกข์คนยาก งวดหน้ามาอีก เมื่อมาบ่อยๆ ไม่เห็นทางตาก็ได้ยินทางหู เหมือนวิทยุ ตรงนี้เราเริ่มเชื่อแล้ว เชื่อพระพุทธเจ้าว่า โอ้ สมาธิภาวนาเนี่ย ทำให้มากเจริญให้มาก ย่อมยังญาณทัศนะให้เกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องดี ดีหน่อยที่ฝันเห็นอาจารย์พุทธทาสเตือนเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็ไม่สนใจ นานๆเข้า มันก็บ่มาหาเฮา มาก็บ่จื่อบ่ใจบ่เอา นี่มื้อใดล่ะผมนั่งอยู่ เอาบอกบักแก่ๆกันยันนี่ล่ะไป บ่จื่อจ้อยลุกจากสมาธิไปแล้ว บ่ได้สนใจนำมันเลยสิ่งหมู่นี้ ไม่มีในความรู้สึกเลย ถ้าเราสนใจอยู่ มันก็น่าจะจำ ผู้ลางคนมันบ่มีผู้ใดมาบอก มันก็นอนคิดหา บ่ฝันก็อยากฝัน โยมไปหาจัก 100 คนเขียนให้จัก 100 โตนี่ มันก็ถืกลอตเตอรี่ตัวหนึ่งบาทนี่ เพราะนั้นอย่าไปทำอย่างนั้นพวกเรา อันนี้อันตรายอย่างยิ่ง เป็นทางนำมาซึ่งความเสื่อมอย่างยิ่ง บ่ได้กินข้าวกินน้ำย้อนหมู่นี้ ให้ใส่ลากขี้ดินตายซะ แต่ถ้าเทวดาฟ้าดินที่เขาเป็นสัมมาทิฏฐิจริงๆ เขาบ่มาใกล้เฮาดอก เขามากราบเฮาแล้วเขาก็หนีไปห่างๆ พู้นเขาจะไปบอกผู้อื่นพู้น เขาจะไปเข้าฝันคนอื่น เป็นครูบาอาจารย์ไปบอกเลขบอกหวย แต่บ่แม่นเฮาไปเด้ ในฝันเขาจะเห็นเฮาจังซี้ โอ้ อาจารย์ศักดาฝันเห็นอาจารย์ศักดามาบอกเลขให้ตัวนั้นตัวนี้ เขาซื้อมันถืกอีหลี นั่นเป็นพวกเทพ พวกเทวดาสัมมาทิฏฐิ เป็นห่วง มากราบมาไหว้แล้วก็เห็น แล้วก็เห็นคนมีศีลมีธรรมคนอื่น ที่มาทำคุณงามความดีสนับสนุนอยู่ ก็อยากจะให้เขาได้รับบุญได้รับกุศลด้วย ตัวเทวดาเองก็อยากได้บุญ ถ้าเฮาอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ นี่สมาธิอีกแบบหนึ่ง มีได้ มีฤทธิ์มีเดชเนี่ย มีบ่ได้ยาก บัดมันสิเป็น ลางคนเป็นเอาง่ายง่าย เพราะว่าได้ฝึกมาหลายชาติแล้ว ชาตินี้เลยบ่ได้ตั้งใจ มาฝึกอีก ฝึกไปไสก็บ่ไปบัดนี้ อยากให้มีปัญญาได้บ่อย โก้ยไปหาพุ้น เขาเว้าอยู่ไสเพิ่นได้ยินเพิ่นเห็น เฒ่าหนึ่งอยู่เมืองเลย รู้สึกจะเป็นอำเภอวังสะพุง เฮ็ดหยังบ่ได้เฒ่านั้น ว่าได้นั่งสมาธิ เห็นนั่นเห็นนี่ ไล่ๆ บวชมาตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนกับอาจารย์จวนอาจารย์วัน บวชจน 20 กว่าพรรษา เกือบ 30 เกือบ 30 นั่งสมาธิได้ฤทธิ์เดช มันบ่หนีชนะกิเลสได้ฤทธิ์เดชอันนั้น ในที่สุดว่าสึกมาเป็นลูกเขยไทบ้านบัดนี้ แต่เป็นโยมอยู่นะ นั่งสมาธิก็มีโลด มีฤทธิ์มีเดช ลาวว่าอุกอั่ง เฮ็ดจั่งใดมันจึงสิบ่เป็น ผัวเมียเขาเลิกกันเนี่ย เขามาจ้าง ให้แกทำผัวเขาเนี่ยกลับมา ผัวไปมีเมียน้อย เมียหลวงมาจ้าง เขียนชื่อเขียนอะไรให้ เอารูปถ่ายมา แกนั่งสมาธิเพ่ง เอารูปถ่ายเมียน้อยเขามาด้วย ทำไปจนเมียน้อยคนใหม่นี่แก้มเป็นบาดเป็นแผลเน่าเวอะหวะ แล้วผัวก็เบื่อก็กลับคืนมาหาเมียหลวง บาปตายเจ้าบาดเนี่ยว่าซั่น ทีนี้วันหนึ่งผมไปแสดงธรรมที่นั่น แกฝัน แกฝันเห็นพ่อขาวเดินกั้งร่มมา มาบอกว่า อันเจ้าสงสัยบ่เข้าใจมาแต่โดนนั่น มื้อนี้สิมีผู้มาไขปัญหาให้เจ้าเด้อ เจ้าไปถามเพิ่นโลด จะมีพระมาจากทางไกลทางอื่น แกก็บอกว่าฝันแปลก ก็ไม่ได้ใส่ใจ นู่นไปทำสวนมะขามหวาน สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเขาประกาศ ว่าจะมีการแสดงธรรมเทศนา โดยท่านอาจารย์มาจากสกลนคร เลิกจากสวนมะขามเลย <coughs> คิดถึงความฝันเมื่อคืนเนี่ย ก็รีบเดินทางมา จะมาฟังเทศน์ จะมาถาม มาขึ้นไม่ได้ ศาลาคนเต็มหมด แกเลยไปนั่งอยู่ใต้ร่มมะม่วงไปโจ เทศน์จบไทบ้านเมือเบิดแล้ว ลาวบ่เมือ มาถามเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชเฮ็ดจั่งใด ลาวว่า นั่งสมาธิไปมันมีแต่แนวเดียวอันนั้น อยากให้มันมีปัญญาคือครูบาอาจารย์มันก็บ่มี บ่ว่าแต่หูทิพย์เพิ่นนั้น ดังทิพย์เพิ่นนั้น เราเคยได้ยินแต่หูทิพย์ตาทิพย์ เพิ่นนั้นดังทิพย์ ผู้ใดมานั่งใกล้กันเนี่ย <coughs> มันจนติดกลิ่นล่ะ กินหยังมาในท้องหั่นฮู้จัก เวลานั่งประชุมกันในวัด ในวัดกำลังประชุมกัน ที่ในวัดมีเรื่องราวกับพวกชาวบ้าน ญาติโยมจากฝ่ายตรงกันข้ามที่ไม่พอใจทางวัดเนี่ยก็มาแอบฟัง ว่าเขาสิประชุมกันหยัง แต่หมอนะมันขึ้นปลายไม้เพิ่นแอบฟัง เท่านี้บอก หยุด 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 เดี๋ยวนี้มีคนมาแอบฟังเรา อยู่ไส ว่าซั่น อยู่นี่ละ ลาวว่าติดกลิ่นระบาดเนี่ย ว่าซั่น โอ้ย ดังดีกว่าหมาพราน เพิ่นว่านั่น ดังทิพย์ แกก็ไปหาดม เสือกนี่ นี่ นี่ อยู่ทางนี้ เสือกไป เสือกไปนู่น ปลายไม้พุ้น ไฟฉายส่องขึ้นไปพู้น ยืนโอดโปดอยู่พุ้น บ่ว่าแต่หูทิพย์ตาทิพย์ฮอดดังทิพย์เพิ่นนะ แต่ว่ากิเลสก็มีถมหัวอยู่ ลูกปานกระปูย่ำหน้า ไหลออกมา แกก็เลยบอกว่านี่แหละครับสมาธินี่ อันมันมีฤทธิ์มันก็มีแต่ฤทธิ์แต่ไม่สามารถทำลายกิเลส ผมจะแก้ไขอย่างไรล่ะ ผมบ่งึดอีหยังจังหน่อยเลย พระองค์ใดมีฤทธิ์มีเดช ผมยังมีปัญญาล่ะ ผมเสียจังใดว่าได้นั่งไว้ไหลหลุดๆไหลๆมันโหลดปานเบิ่งหนัง มันของเจ้า เจ้าฝึกนั่นนี่มาหลายภพหลายชาติแล้ว ก็เลยมาสอนแกใหม่ ทุกวันนี้ใครผ่านมาใครมาที่นี่แกก็ฝากของมาถวายฝากมะขามหวานฝากนั่นฝากนี่ ว่าสิมาในวันนัดพบยามใดก็บ่มามีโลดแนวของเพิ่น เพราะนั้นอันนี้เป็นผลสมาธิอันหนึ่งผลพลอยได้ แต่เฮาก็อย่าอยากได้เด้อ คันมันสิได้ก็บ่เป็นหยัง เอาแต่มันสิได้ อย่าไปฝึกเอา คันอยากฝึกเอาก็ไปหาเทศให้มันแจ้ง มานั่งอยู่นี่ อย่านั่งเหงาตุบสูบอย่างเดียว นั่งน้อมจิตคิดหากลางเว้นคือเดียวนี่ น้อมไปให้มันสิแจ้งๆกัน อันนี้อยู่ในกำมือไม่ยาก ต่อไปจิตภาวนานี้ นอกจากผลสองประการนี้ก็จะทำให้สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ สมาธิภาวนาภวีตาพหุลีกตาสติสัมปชัญญายะสังวัตติ สมาธิภาวนาที่อบรมมากเจริญมากจะยังก่อให้เกิดสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ ตัวสุดท้ายทำให้อาสวะกิเลส สิ้นไปทีละเล็กทีละน้อยจนหมดไป สองตัวหลังการทำให้ มีสติสัมปชัญญะ กับการทำให้อาสวะกิเลสสิ้นไปนี้เป็นฝักฝ่ายทางวิปัสสนา สองตัวแรกทำให้เกิดความสุขทำให้เกิดฤทธิเดชนั่นเป็นฝ่ายจิตล้วนๆเป็นฝ่าย จิตภาวนา คือสมถะ แต่ตัวหลังนี่จะเป็นปัญญาภาวนา ปัญญาภาวนาก็แปลว่าพัฒนาปัญญา จะคู่จะเงยจะก้มจะเหยียดจะลุกจะไปจะมาจะกินจะอยู่มีสติ กำกับมันอยู่อย่างนั้น มันจะค่อยเจริญขึ้นเจริญขึ้นทำมันคิดก็มีสติรู้มีสัมปชัญญะ มีสติรู้ทันมีสัมปชัญญะรู้พร้อมวันนี้มันคิด ถ้ามันจะเกลียดขี้หน้าใครมาสักคนหนึ่งก็รู้เข้าไปวันนี้มันเกลียดแต่อย่าไปเกลียดกับมัน มันจะรักใครขึ้นมาอารมณ์เช่นนี้ก็รู้เข้าไป นี่พัฒนาทีละน้อยทีละน้อยพัฒนารู้พัฒนาปัญญา เรียกว่าปัญญาภาวนา จากจิตตภาวนาก็มาสู่ปัญญาภาวนาก็จะถึงที่สุดที่จบลง เพราะนั้นของเราจึงไม่ใช่เพียง จิตวิทยา มันจึงทำเล่นๆไม่ได้ จึงตื่นมาดึกกันแต่ดึกพุ้น ตอนนี้เอาให้มันง่อมซะก่อน ใส่เนียนมันปานมะเขือ คันแม่นหนองน้ำก็กวนจนขุ่น บัดนี้ง่อมละงาบ งาบ งาบ กิเลสง่อมคือปลาซิวนี่ มันบ่ทันง่อมเด้ มันบ่ทันได้กวนเต็มที่ เจ้าของไปโก้ยนอนซะก่อนนี่มันก็ได้การแล้วเว้ย เอาให้มันง่อม นี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วมื้อนี้ โอ้ย เสียดายเด้ คือจะเบิดไวแท้วะ วันที่เท่าไหร่แล้วเว้ย อ๋อ ปู่ซื่นว่ายังวันที่ 9 อยู่ 9 ซะเป็นหยังล่ะ เฮือนนำกันเนี่ย <laughs> โอ้โห 11 วันแล้วเหรอ วันที่ 11 แล้วเหรอ แน่ มันสิเบิดแล้วตัวนี่ เอาอีกคักๆ ซั่น เอา มื้อนี้เราเอากันเพียงแค่นี้ ตอนบ่ายมายองมันอีก ให้มันขุ่นเอกแลก ตกกระเทินว่าได้กวนหนองน้ำ กวนสาให้มันขุ่น บัดเทื่อกวนขุ่นแล้ว ซิวกุ้งหากสิง่อม มันง่อมอยู่ดอกกิเลส ง่อมงาบๆ ตัวใดง่อมมาบีบคอมันแอกโลด วันนี้เราจบกันเพราะว่าเรามีโอกาสพูด เราไม่ได้ไปบิณฑบาต มื้อนี้บ่ไปบิณฑบาต กินบ่เบิดแต่เมื่อวานนี่พุ้น ข้าวสาร เราก็เลยประหยัดเวลา พากันไปล้างหน้าล้างตา เดินจงกรม รีแลกชั่น เดิน ยืดเส้นยืดสาย อ้าว หันหน้ามากราบพระพุทธรูปพร้อมกัน